สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงนะคะสำหรับทางบอสบอยศิริชัยได้มาโพสต์ไว้อาลัยให้คุณแม่จักจั่นดาวไพรนั่นเองค่ะ ในวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะ เป็นโพสต์ที่ยาวมากๆ ออกมาจากใจบอสบอยศิริชัยเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้องได้มีการมาส่งคุณแม่จักจั่นดาวไพรนะคะกลับคืนสู่ดาวนะคะสู่สวงสวรรค์นั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่โศกเศร้ามากๆสำหรับวงการหมอลำของเรา ที่ได้เสียเพชรเม็ดงามไปนะคะอย่างเช่นคุณแม่จักจั่นดาวไพรนี่แหละคุณแม่เย็น คุณแม่บานเย็น คือหลังจากที่ได้เสียคุณแม่บานเย็นไปนะคะหลายๆคนก็มีอาการที่แบบโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆในวงการหมอลำของเราอ่าหลายๆคนก็พอสิทราบดี แล้วก็มีหลายๆคนได้ออกมาเขาเอิ้นว่าแสดงความเสียใจออกมา คือรับบ่ได้เหลือใจกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็ไปเห็นมาติดใจตรงโพสต์ของทางบอสบอยศิริชัยค่ะพี่น้องสาวเนยก็ได้ไปเห็นมาหลายโพสต์นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะเอาโพสต์ของทางผู้กันปุริสายมาให้ทุกคนอ่านให้ทุกคนได้ฟังว่าผู้กันปุริสายหรือว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยได้พูดอย่างไรได้พิมพ์อย่างไรก็คือยาวมากๆเลยนะคะสิขออนุญาตอ่านให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง เพราะว่าก็เป็นการมาขอไว้อาลัยแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งโดยบอยศิริชัย เป็นภาพนะคะของบอสบอยกับทางคุณแม่จักจั่นดาวไพรนั่นเองค่ะได้มีการมาโพสต์นะคะ บอสบอยก็ได้มีการมาโพสต์ว่าพี่เย็นหรือแม่เย็นจักจั่นดาวไพรนะคะ ถึงแม่เย็นหมอลำน่ะมีมานาน แต่เสียงอีสานคือหมอลำตำนานของจริงที่บุกเบิก ให้หมอลำเป็นที่ยอมรับทั่วประเทศหรือทั่วโลกไปแสดงแต่ละที่ คนแตกบ้านแตกเมืองไปเบิงยุคนั้นบอกได้เลยว่าเกือบทุกบ้านต้องมีวิดีโอมีซีดีเสียงอีสาน ผมก็เช่นกัน หยอดกระปุกซื้อทีวี ซื้อเครื่องเล่นวิดีโอ เพราะอยากมีเสียงอีสานไว้ดูที่บ้าน วงเล็บปกติได้ไปเบิงแต่นำเพิ่นเอามาเปิดอยู่ร้านขายยาหรือเบิงนำเฮือนคนอื่น อ่ะ เปิดแล้วเปิดอีกเบิงเบิดมื้อก็บ่เบื่อศิลปินทุกคนคือขวัญใจโดยเฉพาะอ่ะ โดยเฉพาะตัวโกงที่ชื่อจักจั่นดาวไพร ล่ำมวนชัดเจน บทบาทการเล่นขาด ชั่ว จนกลายเป็นต้นแบบของหมอลำในบทบาทนั้นก็คือเป็นนางร้ายนะคะ เป็นดาวร้ายแห่งวงการ เป็นดาวร้ายแห่งคณะหมอลำเสียงอีสานนั่นเองค่ะ ต่อมาย่อหน้าต่อมานะคะ บอสบอยก็ได้บอกว่า ต่อมาเมื่อมีโอกาสได้รู้จักกับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆศิลปินในวงเสียงอีสานหลายๆท่านถามข่าวคราวให้กำลังใจกันอยู่เสมอ ในฐานะที่เป็นพี่น้องศิลปิน เคยขึ้นเวทีแสดงร่วมกันกะหลายเทือ พี่เย็นหรือแม่เย็นเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี พูดน้อยพูดตรง มีแววตาและรอยยิ้มเต็มไปด้วยความจริงใจ แล้วก็บอกว่าสำเนียงการเว้าน่ะ เวลาอยู่เทิงเวทีแบบใดกับแบบนั้นเลย มีเรื่องเว้าให้ยิ้มให้หัวเราะกันอยู่เสมอเมื่อได้พบกัน ย่อหน้าต่อมาบอกว่าจักจั่นดาวไพร เบิดลมหายใจจากทุกๆคนอ่ะจากทุกๆคนไปมันคือความสูญเสีย ทั้งที่อ่าทั้งคนทั้งเพื่อนพี่น้องหมอลำศิลปินนักร้อง ตลอดจนฮอดพี่น้องแฟนคลับหมอลำทั่วประเทศเสียใจเสียดายจำใจต้องจากกัน ถึงเวลาที่พี่ต้องได้พักแล้วนะครับ สู่มาคักสั่งมาคัก ถึงเวลาที่จะได้พักแล้วเนาะครับ อ่าแล้วก็บอกว่า ศูนย์สลายไปใสขอให้พี่ไปดี ไปอยู่หม่องที่ดีงาม เดินห้างปลอดภัยครับผม ไว้อาลัยและแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งบอยศิริชัยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคุณบอยศิริชัยอ่ะคุณอ่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งคนที่ติดตามคณะหมอลำเสียงอีสานสาวเนยก็เช่นกันนะคะ ตอนน้อยๆจำได้เลยว่าอยู่บ้านนี่ก็มีซีดีเสียงอีสานเกิดมาก็เห็นแล้วค่ะ เกิดมาก็เห็นซีดีเสียงอีสานแล้วทุกคน เปิดเบิ้งนะคะแทบทุกคืน โดยเฉพาะตลก โดยเฉพาะแบบแต่ละคนแสดงได้ดี การล่ำกันอย่างคือแบบมาจากเนื้อแท้กันเป็นหมอลำโดยเฉพาะ บอสบอยก็เช่นกันค่ะ แล้วก็มีการว่าไว้อะไรนี่แหละเพราะว่ามันเป็นการสูญเสียที่หลายๆคนเสียดายทุกคนเก็ตไหมบ่ว่าสิเป็นคนในเฟซสาวเนยเพื่อนในเฟซน่ะ เพื่อนในเฟซแทบทุกคนน่ะบ่แม่นแทบทุกคนสิครึ่งเฟซมั้งโพสต์ไว้อาลัยคุณแม่จักจั่นดาวไพรบ่ว่าสิเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะกระเทยเกย์ทั้งหลาย โพสต์กันสนั่นหวั่นไหวในการสูญเสียครั้งใหญ่ครั้งนี้ของวงการหมอลำของเฮาค่ะ บอสบอยก็เช่นกันได้มีการออกมาโพสต์ไว้อาลัยแล้วคุณแม่จักจั่นเนี่ยหลายๆคนก็ฮู้ดีว่าเป็นคนที่มากความสามารถ สู้งานมา สามสิบ กว่าปีบ่เคยพักบ่เคยผ่อนค่ะ เห็นภาพภาพหนึ่งใส่แมสขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีก็เห็นแล้ว บางคนเว้าว่าเนี่ย บางเทื่อนี่ให้น้ำเกลืออยู่ก็ถอดสายน้ำเกลือขึ้นไปแสดงบนเวที อันนี้บ่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะคะ แต่ว่าเราได้ยินมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของสายงานศิลปินหมอลำ คันบ่เจ็บป่วยหนักอีหลีสิบ่มีการลาการขาดค่ะ เพราะว่าถ้าขาดหนึ่งคนไปก็ถือว่าวันนั้นต้องหาคนมาแทนให้ได้นะคะ ในคืนคืนนั้นบ่ซั้นลำเรื่องก็บ่ไปไสซึ่งคุณแม่จักจั่นเนี่ยสาวเนยก็ได้เว้าถึงประวัติของเพิ่นแล้วว่า ผลงานทางด้านหมอลำเนี่ยพี่น้อง มีเป็นสิบยี่สิบเรื่องนะคะสำหรับลำเรื่อง ถือว่าเป็นคนที่มีผลงานทางด้านหมอลำเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีคนรู้จักเยอะ หลังจากที่ทางบอสบอยศิริชัยได้มีการโพสต์ออกไปแล้วนะคะก็มีคนออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ บอกว่าติดตามแล้วก็เสียใจมากๆกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเป็นอีหยังที่รวดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็บอกว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยบรรยายได้จูใจมากๆค่ะ เหมือนเว้าแทนหลายๆคนที่ติดตามผลงานแม่เย็น ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เหมือนว่าบอสบอยเนี่ยพูดแทนทุกๆคนแล้วที่ติดตามผลงานของทางแม่เย็น ขอให้แม่เย็นไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ไปเป็นนางรำบนสวรรค์ คนกว่าจังสี่ค่ะพี่น้อง บอสบอยก็ว่าออกมาจากใจนะคะ พี่น้องโตมาพร้อมกับฮอยปานดำจันสีอมยิ้ม เสียใจด้วยนะคะ ขนาดแม่สาวเนยยังว่าแบบบ่เคยเบิ่งบ่อืมฮอยปานดำนะคะพี่น้อง กับกงกรรมกงเกวียนอิหยังก็แล้วแต่ที่เป็นบทละครเขาเอิ้นว่าบทลำเรื่องของคณะหมอลำเสียงอีสานหลายๆคนนี่รู้จักดีค่ะ บอสบอยศิริชัยก็ได้มีการมาโพสต์นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็คือทุกคนเสียใจทุกคนรับบ่ได้กับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วบ่ว่าสิเป็นบอสจากคณะหมอลำใดก็ตามแต่พากันออกมาโพสต์แซวสะเลยค่ะพี่น้องถึงการไว้อาลัยก่อนหน้านี้บอสบอยนะคะก็ได้ไปแชร์อ่ะไปแชร์ทางเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยเพราะว่าคณะหมอลำใจเกินร้อยในมื้อวานที่ผ่านมาที่ได้รับข่าวว่าสูญเสียนะคะคุณแม่จักจั่นไป หมอลำใจเกินร้อยก็บอกว่าคณะหมอลำใจเกินร้อยขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของนางร้ายระดับตำนานแม่เย็นจักจั่นดาวไพรคณะหมอลำเสียงอีสานด้วยนะครับแล้วก็ บอสบอยก็มาแชร์บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะคะทุกเพจทุกคณะหมอลำมีการออกมาไว้อาลัยแทบทุก คณะค่ะพี่น้องบ่มีคณะไหนบ่ออกมาไว้อาลัยค่ะเพราะว่า เสียงอีสานนี่เป็นระดับตำนานเสียงอีสานเป็นคณะหมอลำที่ อยู่มาโดนอีหลีค่ะพี่น้องแล้วคือบอสบอยว่านี่ล่ะ สมัยนั้นบ่มีไผบ่รู้จักและเป็นหมอลำวงแรกที่เฮ็ดให้คนน่ะยอมรับในตัวหมอลำบุกเบิกไปฮอดระดับโลกระดับประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ ย้อนกลับไปสาวเนยเคยเบิ่งว่าหมอลำเสียงอีสานเป็นหมอลำคณะเดียวในประเทศไทยแล้วก็สิบ่มีอีกน่าจะบ่มีอีกแล้วนะคะ ได้ไปแสดงอยู่ที่สวนหลวงรเก้าบ่พี่น้องหรือว่าสวนอ่าสวนสวนหลวงบ่พี่น้อง สวนลุมพินีบ่ที่ว่าเป็นแบบหม้องแถวๆ ใจกลางเมืองกรุงเทพอะค่ะพี่น้อง เป็นคณะหมอลำคณะเดียวมั้งที่ได้ไปแสดงนะคะในตั้งแต่สมัยสาวเนยน่าจะบ่ทันเกิดบ่ หรืออาจจะเกิดแล้วแต่บ่ทันรู้เรื่องนะคะพี่น้องที่ว่าสวนหลวงนั่นแหละถ้าจำบ่ผิดคันผิดพี่น้องก็คอมเมนต์ลงให้ฟังแหน่ว่าแม่นบ่นะคะก็คือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเป็นรุ่นที่โดยเฉพาะคุณแม่จักจั่นค่ะพี่น้อง คือมันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยขนาดเฮาเนี่ยขนาดสาวเนยบ่ได้ติดตามมาตลอดสาวเนยยังวูบวูบวาบๆอะพี่น้องเข้าใจบ่ทุกครั้งที่อ่านข่าวทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้คือใจมันวูบๆวาบๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะทุกคนยังไงก็แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยได้ยินข่าวว่าสิมีการฌาปนกิจเนี่ยวันที่ยี่สิบอ่าวันจันทร์ที่ยี่สิบที่จะถึงนี้นะคะทุกคนเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเป็นการประชุมเพลิงนะคะ สามารถไปร่วมงานได้อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ อยู่ที่บ้านหนองน้ำใสนะคะพี่น้องอยู่ที่อุดรธานีนั่นแหละค่ะพี่น้องสามารถติดตามตามเพจคณะหมอลำเสียงอีสานได้นะคะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับงานของทางแม่เย็นจักจั่นดาวไพรค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาเรื่องเล่าของทางบอสบอยศิริชัยที่ได้มาโพสต์ร่ายยาวถึงทางแม่เย็นนะคะ กับการจากไปครั้งนี้ค่ะ